Morning Morning ไปออกกำลังกายกับ Vivi สไตล์เวอร์ชั่นอีสาน สาวบ้านแต่มาเลยค่ะ ผ้าถุงกับ มองดีๆนะนี่ ได้ผ้าไหมยายโอ่งมานะนี่ผ้าไหมยายโอ่ง สาวบ้านแต่สาวบ้านของเรา ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดเพลงออกกำลังกายสาวบ้านแต่ วันนี้มาออกกำลังกายสไตล์อีสานนะคะ อันนี้พาย ไม่ใส่อะไรเลย จ้าเอา เปิดเพลงก่อน บ้านเราเด็กๆนักเรียนแล้วก็คนที่อยู่อำเภอ ไปสิ เจ้าอย่าสะองไลเด้อเฮ็ดพระเจอคือกระดงฟาดข่าว ดูกล่องข้าววิลายสวยไหม จาก ผ้าถุงยายโอ่งอันนี้ ผ้า พันคอผ้าไหมนะคะนี่ผ้าไหม กล้วยอ้อยมีแต่ป่าสนลอน ร้อนมีแต่เกษตรสมบูรณ์ เวอร์ชั่นอีสานวันนี้ เจ้าจะสะองไลเดอร์ ไปสวี มีเราคงได้เจอกัน เอามีเราคงได้เจอกัน เจ้าอย่าสะองไลเดอร์เฮ็ดเพอเวอร์คือกระดงฟาดเขา จ้ะ นั้นมีคงจะได้เจอ มีคงจะได้เจอกัน กล่องข้าวเดี๋ยววันนี้จะ ยามเก้าผู้เฒ่าได้กบวันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวอีก เซิ่งเซิ่ง เฮ็ดเพอเวอร์คือกระดงฟาดเขา เจ้าใส่องค์ไลเดอร์ แต่ถีบจักรยานสาวบ้านแต่ถีบจักรยานพ.ศ. 2505อุ้ยพี่เกิดพอดี2505ปีนี้เท่าไหร่บวกลบคูณหาร เจ้าอย่าสะองไลเดอร์เฮ็ดเพอเจอคือกระดงฟาดเขาเฮ็ดเพอเวอร์คือกระดงฟาดเขา ถ้าบุญฉันมีคงจะได้เจอ เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เวอร์ชั่นแอค ออกกำลังกายสไตล์อีสาน กระด้งฟัดเข่า กล่องข้าว วิวิมีกล่องข้าวเยอะค่ะ กล่องข้าวหอบขึ้นเครื่องบินคนเด้อนี่ บ่อ่อนซ่อนไปเลยเด้อ ฝรั่งมอง เอวดูเอวเอวดีป่ะ กับนั่งเครื่องบินหอบแต่กล่องข้าวสัน ตะกร้าด้วยชอบ โนไม่ได้สนใจ จากไปสวีวีวี มีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน ออกกำลังกายโยกไปโยกไป แขนขาจะได้แข็งแรง ออกกำลังกายกับกล่องข้าวเหนียวเดี๋ยว วิจะนึ่งข้าวเหนียวอีก วันนั้น ไข่ปิ้งอร่อยอร่อยไข่ปิ้งกับข้าวจี้ข้าวจี้สิจี้ข้าวอีก เอาเพลงนี้คือดับอ่ะนี่ เพลงคือดับอ่ะนี่เอาอีกสักยกก่อนนะ จากไปสวีวีวี อ๋อเพลงวิวีหายไปไหน เพลงดับมาเฝ้าเด้อ จุติการแสดงชั่วคราว เป็นยังไงนะบัดนี้ โทรศัพท์ จะเปิดเพลง ย้อนยุค เสียงพิณเสียงแค้นจุดจวด จากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน เฮามีคงจะได้เจอกันพ.ศ. 2505ผู้ใหญ่มาตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านพ่อใหญ่ ออกกำลังกายยืดแขนยืดขาสไตล์ อีสานเซิงเซิงก้มเข่าเหนียว วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวแล้ว วิวิวันนั้นไอ ทำข้าวจี่แม่ป้าเสียบหลายเสียบหลายข้าวจี่เนาะมันเข้ากับหน้าหนาวเนาะข้าวจี่ กล่องข้าวเหนียวเยอะแยะ กระด้งก็มีนะนี่กระด้งใช่ไหมถาดเนาะลาวิชอบ เก้าพอโซโซ องไล่ดาเฮ็ดพาวเวอร์คือกระด้งฟาดเขา แต่ทีบจักรยานสาวบ้านแต่ อย่าลืมสาบเด้อ นี่ไม่สนใจนะมาอยู่เมืองนอก ก็ไม่ได้สนใจแต่ฝรั่งเขากลับชอบนะเราเป็นคนเราเป็นตัวตนของเราเรามาจากไหนนะคะ ฝรั่งเขาบอกมักคนดัดจริต <laughs> ไม่ได้ว่าค่ะ ไปสวีวีวี สาวบ้านแต่ถีบจักรยาน ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันอุ้ยขนาด เจ้า อย่าสะองไรเดอร์เฮ็ดเพอเวอร์คือกระดงฟาดเขา ใส่ผ้าถุงแม่นั่น ยายเอาผ้าสิ้นไหมให้เยอะๆโอ้ยวิ่งเหงื่อออกแล้วเพื่อน วางกระด้งลงก่อนเสื่องก่อนเสื่อง เงินทองมาลองลำแพ้ จากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้ เจอกันถ้าบุญเฮา กรุณาบนดูบนข้างบน ผ้าไหมนี่ผ้าไหมแม่ข้างบนข้างล่างเป็นผ้าถุง วีวีวี ไปทำดูเฮ้ยเหงื่อออกแล้วนะขนาดโยกไปโยกมาเหงื่อออกค่ะออกกำลังกายสไตล์อีสาน